มาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้เด้อร้านข่อยหิวข้าวพี่น้องอยากกินแกงหน่อไม้แห้งมาหน้าหน่อย เลยจัดให้
อืม
<laughs> เลยจัดให้เพิ่น
อืม
มาหน้าข่อยหิวข้าว โอ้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 อยากแห้งอยากแห้ง มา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 กินข้าวน้ำ
นับมาพี่
มาหน้าหน่อยเด้อนี่อืม
เอาออกกอกน้ำ
อยากแกงหน่อไม้อย่ามาซองเบิงหูจักว่าแกงหน่อไม้แล้วก็ไปซองเบิงได้หมอ
เปื้อนเปื้อนมอมมอมเนาะมานา
กินแล้วก็จังอาบน้ำ เอาเสือนอนหน่อยมาให้ปูให้เพิ่นนอนทางนอกนะถือใจเพิ่น
อืม
นอน
ข้าขึ้นห้าง
เฮ้ยกินนม คัก บ่ได้ไปเต้นอยู่บนบนย่ายแล้วบัดนี้เฮ็ดให้ดีแล้ว <laughs> จะนอนใหม่
อืม
จะนอนน้อยสำนี่นะเครือนะ
อืม งั้นแนวอยากอะ
หิวข้าวแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บนางมนแกง มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ โอ้ยต้องป้อนเพิ่นก่อนเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกลืน เพิ่นหิวแห้งแล้ว คันเพิ่นอยากเพิ่นถามกินโลดดอก กินข้าว กินข้าวเพิ่นว่าแลนเขาขี้ไผ่ โอ้อยากกินข้าวเลยเนาะจะมาถามนี่วะ
เอาแบบนั้นเลยนะต่อยัง
เออ
ยังเรากินสิกินยังมันบ่กินน้ำเฮา
คันเพิ่นบ่ถามกินนี่ให้กินนี่เออเดี๋ยวแม่ตีมันเออโกโก้เออเออโกโก้
ไล่มันแบบไปวะสิ
ไปนี่
ไป
นี่มาสิ ไปบอกมันเลยนะ นี่มาสิ
ไปโกโก้วะสิ
โกโก้นี่ก็เกลือเลยเด้อ เออ กินเลยเด้อจะจะมาบนเด้อ สองไอ้น้องซึมเจ้านะ แกงหน่อไม้เนี่ยก็คือจ้ำแต่น้ำเด้อตอนบ่กิน แกงไก่ก็จ้ำแต่น้ำบ่กินตอนอืม แกงไก่ต้มไก่ก็ได้ ก็ต้องป้อนให้เพิ่นอิ่มก่อนแล้วก็ย่ายจังกินน้ำหลังอืม แซ่บๆแกงใส่กระดูกหมู ใส่หมกบวบ อืมหิวข้าวแห้ง กินนมไปเมื่อกี้นี้ได้ ถือนม
กินข้าวแต่เช้าพุ่นเด้
อืม
กินแต่นม บ่แม่นว่าบ่ป้อนนะมันบ่กิน
เพิ่นบ่กินคันเพิ่นบ่กินแล้วก็คือบ่กินได้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ป้อนข้าวมันดอกป้อนอืม อันยามเพิ่นกินเพิ่นยังกิน
มันถามหากิน
เอื้อยจะมาแล้วพุ เอื้อยข้าวหอมจะมาแล้วพุเบิ่งเบิ่ง เบิ่งโอ้ยเอามาให้ในไม่แสนะมน
บ่งามไปนะ
ไม่แสผ่านนะมน
เบิ่ง
ผ่านมานี่ ตีมันจะเจ็บนะ
ไปเดี๋ยวนี้โกโก้ไปเดี๋ยวนี้อืมมาวนแนงน่ะ
ไว้มันนี้นะ มันจะเล่นเลย อ่ะมันอยู่ในหลังข่อยนี่ได้บัด
อืม
เห่าเห็นยังเลยเขาหอมมากับมือเลยเห่ามัน อย่ากัดมัน เคยได้เพื่อให้ก็เกือบ เกือบสวบแข่งเลย
ไป โกโก้ น้องออกน้องญาตินะ มึงไปอยู่เมืองอื่นนะ ไปเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้
ดีมันเจ็บๆแล้ว
กูฟาดพี่เลย ไป
มาใช้ติ๊ก กินแกงหรือไม่แม่แม่
กินของมันยำแรกเลย
มาแซ่บแซ่บ
น้ำแรงแล้ว
มันแกงแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่กินบ่ได้เฮาหากินได้อยู่กินได้แต่น้ำมันแขวไม่ยัง
โอ้
กินได้ละแขวเฮาหา
แขวจะไม่ใช่หมดเลย
ไปไปแล้วลงไปแล้ว
<laughs> เว้ยพ่อละชูนี่
จะใส่ไม่ก็ห้าหกล้านเอาเงินมาจะได้ หกล้านละสามสิบเลย
อืม
บ่ได้สูบยากับแขวหล่อน
บริสุทธิ์ยาแล้วมันแห้งบ่มัด
เอ้ยแห้งกลัวกูผู้เฒ่าวันหกสิบปลายปี
เออ
เบิ่งแขวอ่ะอะโกย
จะถอนออก
ทางทอนทางออกเองบ่มีอันยำค่ะก็เลือแต่กระตอมัน
ตั้ง เออมันสิกินอีหยังได้เนี่ยนะแขวบ่มีซูมกล้องเด้อฮะตั้งกล้อง
เอาสิกินได้ยังก็ยังว่าอยู่ กินแต่น้ำยังว่า
สบาย สบายดีพี่แน่มายางมาพี่แน่
ไปไปเบิกได้พักก่อน
ยางมาพี่
เออมาร้านก่อน เอาลูก
จ้ากัน
ถูจ้าก่อนลูกถูจ้าถูจ้าถูจ้าก่อน
สบายดีพี่น้อง
ขอบคุณยายไปสิ
ทุถูจ้าก่อน
มันจะชนได้ค่ะ
มาเด้อกินข้าวเด้อแกงหน่อไม้
ร้านอันนั้น
มากินน้ำเอื้อย
แม่เฒ่าเอาขนมให้ยุทธาเนี่ย
มึงปลาบวงมาให้
เอาแล้วแล้วสุเอาบัวมาให้สติ๊กไง
ปิ้งไก่ให้เล็กน้อยนี่ก็ได้ขาไก่น้อย
แซ่บๆแกงทำไม ไปซื้อขนมให้ไผ่อันนี้
ให้ได้ฮะ
จะคนก็อยู่ในโตนะ
สาม
สาม เออ ลูกอีเจ็กสองเออ
เด็กสอง ลูกเด็กหนึ่ง
เออ กินข้าวก่อนลูกได้จังกิน
คืออีต้นแต่จังหน่อยนะ
แบบแม่มันจะน้อยนะผัว
อืม คือกังวล
ผมบางๆแบบเดียวกับแม่มันเท่านั้น
อืม ผมบ่มี
มาได้แม่นางข้าวหอมแกงหน่อไม้ลูก มาไหม
มายังหอม
มาเล่นน้ำน้องมันนี่ติดกันแท้อันนี้คันเอื้อยจากเมื่อบ่ให้เมื่อนี่
อืม
เอากินแซ่บบ่ของแกงกินมึงดู
ก็แซ่บนะมันไม่เคยย้ำอย่างว่าที่หางนี่ก็แซ่บแล้วก็เออแรง
มาหน้ากะติด ข้าวหอมคันข้าวหอมจากเมื่อกะบ่ให้เมื่อ
อืม
เออคันสิเอาเพิ่นเมื่อนำกับเพิ่นกับบ่เมื่ออืม อันที่ว่าเอาไปนอนนำบ้านผักนะบ่อยากให้เอื้อยเมื่อ
อืม เออ
เออก็มันน่ะอันนี้นะเอาเอื้อยไปนอนนำพูน เฮ็ดได้จ้ะ ติด ติดเอื้อย
อืม พอไหมนะ
กินจะดีหนึ่งปะเออ
มันฮอด
มันบ่ได้ฮ้อนนะมันเย็นนะ
เขาก็ฮอดแป้งก็ฮอดโอ้ยสั่งมาวัดนี่เด้
อุ่นเขาเย็น สร้างแมงวัน
อืม
กินแรงเพียงตัวน่ะ
เอามาห่อขาไก่ชิ้นหมูก็มีกบก็มี กบก็ซื้อ
เออ
มันมาแกะ กบ
ซื้อน้ำไผ่
มันมาแกะ
เออแกะไปก้าน
เออกูแม่เฮ้ย มาแกะกันกันมันมันแรงแทงเอากับมันบ่ได้รถนะสาว
มันยังสิกินขนมแน่สิกินอันนี้แน่
แต่เบิ่ง ซื้อนะนะซื้อเมื่อกี้ซื้อใส่เบ็ดคืนวาน
เออ
ตลาดกับตัวใหญ่ตั้งสี่สิบพันก็ได้ละตัว
เอาแล้ว
อิ่มแล้วเศร้าเลยเอากินน้ำกินน้ำเอา กินน้ำลูกน้ำ น้ำกับบ่น้ำ
มันสนใจยังไงยังวะ
อิ่มแล้วคนนี้ไปหาเอ้ย
เอามาเอามาขอจะให้มันกินน้ำมัน
อืม เดี๋ยวไปหาเอ้ยเดี๋ยวจ้ะ
เอาได้กินน้ำให้แม่ก่อนนี่ เร็วเร็ว
ติดของหอมนะติดแต่
ของหอมมันก็บ่ได้แพ้เล็กน้อย
อืม
มันแพ้เล็กน้อย
แพงเล็กน้อยมันหู
แม่นเลย
มันเคย
ควม
แพงน้อง
เลี้ยงเคยเลี้ยงน้อง
แพงน้อง
อืม คืออีกยาละอีกหมุกฮะ
ใส่หมกฮะ
อืม
ตีน้องอ่ะนะ
แล้วแล้ว
ใช่ก็
ญาติน้องตีพร้อมอืม
อืม มันแจ้งเลยตาผกตาแม่บ่ทันมันบ่ได้อีก
อืม
แล้วโลดได้นะ
นะ
หัวหมอ
ปุบบับปุบบับปุบบับเลยนะ
ทั้งตีทั้งญาติของเล่น
อืม
ใจผู้
อืม มาเลยนั่นญาติเอาเลยดึงเอาเลยได้
อืมบ่คอ
อันนี้เขาหอมแพงน้องเนี่ย
มันใส่น่ะมันไม่ได้คอได้
นั่นแหละมันน่าจะติดมันนะ
บ่คอหยังวะ
มันดมน้องจักแพงน้องดมน้องเนี่ย
อีนี่จบ
อืม
จบเด้
น้องก็ติดล่ะ ไปนอนก็จะเอาเว้ยไปนอนน้ำ
อีให้แล้วอีนะ
เรื่อยเมื่ออาบน้ำดึงแขนไว้โลดบ่ให้มือ อ้าวเห็นไรมือนะจะไม่เท่ามันเอาเครื่องมาส่งให้เปลี่ยนอาบจุดไปน้ำมา
ให้เอ้ยกินน้ำแหน่ขนมน่ะ อืม
ใช้แล้วพอมาเอาน้องมันเมื่อ
มันสิอยากเขามาพูดเอื้อยก็กินยังกันกินยังก็หึ
ใช่ไหม
แล้วก็เลี้ยง อยากยังก็กินเด้อมาเฮ้ยไม่เท่าเด้อ
มันเกรงใจอยู่
เจ้าบ่ต้องเกรงใจเด้อลูกเด้อ มียังเจ้ากิน
กินเลย
บุญมีแล้วล่ะปกติเราไม่ได้ให้ผู้ใดมากินเฮือนเราได้ยายมอนน่ะ
มาเด้อ
ว่าเรากี่ที
เลิกของเฮียนมามาแหวกิน
อีจอยกับแม่ไม่ <laughs> มาได้เลยอย่าเอิดเด้อเรานะตาเขียวจะเราได้
บ่
มึงเข้าใจบ่
อืม
อันนี้มันแพงหลานมึงหลานเราเราก็แพง
เออ อ่ะมันหูจักควมใส่ยังมันก็หูจักควม
บีบแข่งบีบขาจนไม่ไม่ทับจะเจ็บในใจ
มันหูควมเขาหอมให้สิบ่แพงมัน
ห้างงอกครับ เฮามันเป็น บีบแข่งบีบขาเจ็บในใจไม่เท้า
ยกงอกให้ยาย
ก็มันจบ เฮ็ดผู้ใหญ่แพงผู้ใหญ่ก็แพง
น้องก็ติด
อืม
เฮ้ยหมอกินข้าวทันทีบ่ได้อิ่มดอกนะเฮ็ดเอื้อยนั่งอยู่พุ่นน่ะมันยาเขาเอื้อยมันนั่งนำเนี่ยมันบ่ทันยามานาน
ปกติฮะอีจ้อยกับแม่บ่กินแล้วบ่ฮู้เวีย
บ่ฮู้เวียกบ่จักความ
ฮู้กินทำบ่ฮู้เวียกกระโตกะกุยให้กว่าควาย
ความมาเหม็นอืมไผเพิ่นอยากให้มานั่งกินข้าวห่วม
กระเตอคุยให้กูคุยมาจะได้เพชรอีจอย
อืม
ทั้งจีจ้อยทั้งแม่ทั้งขึ้นไปแล้วพิษกับบักการบักการน่ะให้
มาคุยสิได เสื้อผ้าไปตบใส่แผบใส่สบู่จะเขือนุ่งอาบ
เอ้าอาบน้ำแห้งค่ะกระโต
อาบน้ำข้ากระโตเลยแล้วก็แก้ออกมาแล้วก็ปั้นแล้วก็ไปตาก
อืมไปเลย ใครเลยมันไปประสาท
เว้าพื้น
นี่ค่ะ
นี่แห้งแห้งเลยก็ไปเลยเลย
เว้าพื้น
อะไรจ้ะอันนี้บ่แม่นมันมอนตั้งเว้าแนวนั้นได้พี่น้องสิให้มันนั่งกินข้าวห่วมบ่บ่ได้รังเกียจมันดอกแต่ว่า
มันบ่ไหว
รับประทานบ่ได้
มันบ่ไหว
ว่าซั่นจ้ะเออมันบ่ไหว
มันกินข้าวบ่ลงว่ามึงไง
อืมกินข้าวบ่ลงมันก็บ่ฮู้ความอีกขี้คร้านว่าซั่นจ้ะ
อ้าวบ่เห็นบอกเขาบ่เบิ่งเลยคนจะซอยเรือซอยเป็นแต่ดูสแต็กอย่ามาเจ้านาแลนะออนไปเป็นซอยก็แตกโต
เฮ้ยยังไม่สอยตอนนั้นกับอีตานี่ลงมาถ่ายคลิป
อืม
กินจะบอกจะบ้าเพื่อเพิ่นอยากสอยหัวมันถ่ายเพื่อนถ่ายชาน
บ้านอื่นเนี่ยเขายังได้หนเฮือนได้หนดินหนดอนเขาซื้อให้ของไอ้
อืม
เอาลาหัวออกซะ
เอ้าคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย